ปลัดอำเภอแม่สอดตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชน พร้อมเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ทั้งเจ้าหน้าที่ประจำจุดและประชาชนค่ะ ที่จุดตรวจให้บริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ตำบลแม่ตาว นายชัยพฤกษ์เชียนทานรัก นายอำเภอแม่สอด ได้มอบหมายให้นายภัทรดนัย อุทัยรัตน์ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานความมั่นคง นายธวัชชัยอ่อนสาร ปลัดอำเภองานป้องกัน พร้อมด้วยสมาชิกอสอำเภอแม่สอด ที่สาม ร่วมกับทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอด และชรบหมู่สาม ตำบลแม่ตาว ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย พร้อมเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการประชาชน ให้ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตาก โดยประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาต่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ในส่วนของจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ เทศบาลนครแม่สอด โดยการนำของนางสาวกัญจนาถารีรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม รักษาราชการปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอด สั่งการให้เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จัดชุดปฏิบัติหน้าที่ออกเป็นสองชุดต่อวัน โดยได้เริ่มปฏิบัติหน้าที่มาตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะประจำจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปจนถึงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสถานการณ์ในห้วงวันที่ผ่านมาไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรง และไม่มีปัญหาเรื่องการใช้รถใช้ถนนของประชาชนแต่อย่างใด มีเพียงการขอความช่วยเหลือจากประชาชนให้เข้าไปจับงูภายในบ้านเท่านั้น สถานการณ์ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
อยู่กันกี่คนคะนี่ วันนี้
ก็เจ็ดคน
เจ็ดคนสถานการณ์เป็นอย่างไรพ่อง
ครับปกติอยู่
ปกติอยู่ การการสัญจรในช่วงนี้เป็นจะได้พ่องค่ะ
สัญจรก็บ่มีปัญหานะลงอยู่มั้ง
มีมีประชาชนเพิ่นได้เข้ามาขอรับข้อ
อ๋อ
คำชี้แนะเรื่องการใช้รถใช้ถนนพ่องก็ค่ะ
บ่มีนะครับ วันนี้บ่มี
อ๋อ ความเดือดร้อนเรื่องอื่นๆ เรื่องซ่อมรถรถเสียอย่างมีก็พ่องก็ค่ะ
บ่มีครับมีแต่ แห่งก็ ชาวบ้านมาขอไปจับงูตะกี้มั้ง
อ๋อเขาไปจับงู <laughs> ปกติจะอยู่ช่วงเวลาช่วงไหนกันพ่องค่ะ อยู่เป็นช่วง
มันมีสองกะ
สองกะกะแรกอยู่
แปด แปดโมงเช้าถึงหกโมงแลง
แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น แล้วก็จากหกโมงเย็น
ถึงแปดโมงเช้า
ถึงแปดโมงเช้ารอบละกี่คนค่ะ
มีสองกะ ประมาณเจ็ดคน
เจ็ดคนเนาะ
ประมาณหกคนเจ็ดคน
หกหกถึงเจ็ดคน
ต่อหนึ่งกะ
อ๋อ เขาจะอยู่นี่กันจนถึงวันที่เท่าไรค่ะ
วันที่สิบหกมั้งครับ
สิบหกเนาะสิบหกเย็น
ครับผม ครับ
กลางคืนเนาะ